วิธีการเข้าระบบ V-cop ด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ อันดับแรกเลยก็ให้นักศึกษาไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า V-cop เมื่อพิมพ์คำว่า V-cop เสร็จเรียบร้อยนักศึกษาจะเห็นเว็บไซต์ วีคอป ดอท จี โอ ดอท ที เอช ให้นักศึกษาคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อเข้าไปเสร็จเรียบร้อยมุมบนขวาจะมีขีดขีดอยู่ให้นักศึกษากดที่ขีดตัวนี้ จากนั้นเลื่อนลงมานิดนึง มันจะเจอคำว่าเข้าสู่ระบบ กดเข้าสู่ระบบจากนั้นให้นักศึกษาเลื่อนลงไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นการเข้าระบบตัวนี้เนี่ยให้นักศึกษาใช้รหัสบัตรประชาชนทั้งตัว user และตรง password เลยนะครับ ให้ใช้ตัวเดียวกัน ต่อไปกดเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อย ถ้าเกิดว่าโปรไฟล์ของนักศึกษาคนไหนที่ยังไม่ได้มีรูปนะครับ ก็ให้กดเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ขณะใช้แอป แล้วก็เลือกอไฟล์จากกล้องของนักศึกษานะครับ ในที่นี้ของครูมีแล้วครูก็เลยยกเลิกไปนะครับ โดยที่ขนาดของรูปนะครับ จะต้องอยู่ที่ไม่เกิน สองร้อยคูณสองร้อย พิกเซลนะครับ จะเป็นไฟล์ เจ พี จี ก็ได้ จะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ก็ได้ หรือเป็นไฟล์ JPEG นะครับ เราใช้ได้ สาม นามสกุลตัวนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อย ให้นักศึกษากดตรงขีด สาม ขีดเหมือนเดิมนะครับ เราจะเห็นสิ่งที่นักศึกษาจะต้องแก้ไขข้อมูลส่วนตัว งานที่สนใจ แล้วก็ข้อมูลในการสมัครงานนะครับ ในที่นี้ก็กดเข้าไปที่ข้อมูลส่วนตัว จากนั้นนักศึกษาก็ทำการแก้ไขข้อมูลส่วนตัว เราก็เช็คดูนะครับว่าที่ในระบบมันมีให้เนี่ยถูกต้องไหม หรือว่าเราจะปรับแต่งแก้ไขอะไรก็ให้เราปรับแต่งแก้ไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนา น้ำหนัก ส่วนสูง โสดแต่งงานหย่าร้าง สถานภาพทางการทหาร ถ้าเกิดว่านักศึกษาผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วเราก็เลือกผ่านการเกณฑ์ทหาร ถ้าเกิดอยู่ในระหว่างรับราชการทหารเราก็เลือกไป หรือว่าได้รับการยกเว้นเพราะเรียนรักษาดินแดน หรือว่าจับใบดำใบแดงเราก็เลือกตรงนี้ไปนะครับในที่นี้สมมติว่าเลือกเรียนรักษาดินแดนเราก็กดเลือกไป ต่อไปตำแหน่งงานที่สนใจนะครับ ก็ให้นักศึกษาเลือกไปตามความสามารถของนักศึกษาตามวุฒิของนักศึกษานะครับ ประเภทของงานที่ต้องการจะเป็นงานประจำงานนอกเวลาหรือว่าฝึกงานนักศึกษาก็เลือกไป ในส่วนของเงินเดือน นักศึกษาก็อยากได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่ก็ดูตามความรู้ความสามารถของนักศึกษานะครับ ในส่วนที่อยู่ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย ในระบบเขาก็จะทำการ จัดการมาให้เรียบร้อยแล้วตอนที่นักศึกษาลงทะเบียนนะครับ ถัดมาที่อยู่ที่สำหรับจะติดต่อนะครับก็บางทีนักศึกษาจะย้ายที่อยู่หรือว่าไปอยู่ตาม อพาร์ตเมนต์อะไรเมื่อนักศึกษาเรียนจบก็สามารถที่จะกรอกที่อยู่ใหม่ลงไปได้นะครับซึ่งมันจะเป็นที่อยู่เดียวกันกับ ตามทะเบียนบ้านหรือจะเป็นที่อยู่ปัจจุบันที่สามารถติดต่อได้ตรงนี้นักศึกษาก็ต้องดูนะครับถ้านักศึกษายังอยู่ที่บ้านปัจจุบันก็ลงบ้านปัจจุบันได้เลยแต่ถ้าเกิดนักศึกษาอยู่หออยู่บ้านพักหรือว่าอยู่คนละสถานที่กับ ทะเบียนบ้านก็ต้องกรอกมาใหม่นะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆพอเสร็จเรียบร้อยกดบันทึกต้องกดบันทึกนะครับมันถึงจะทำการเก็บค่าของนักศึกษาเอาไว้ ต่อไป งานที่น่าสนใจถ้าเกิดว่านักศึกษาต้องการที่จะหางานต่างๆก็ให้เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าในส่วนของการกรอกข้อมูล V-cop ก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อนักศึกษากรอกเสร็จเรียบร้อยก็ให้กดออกจากระบบได้เลย นะครับหรือถ้าเราจะเช็ค โปรไฟล์ของเรา ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับมาที่ข้อมูลส่วนตัว ดูโปรไฟล์ คราวนี้มันก็จะแสดง ในส่วนของที่นักศึกษาได้ทำเอาไว้นะครับ โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับเดี๋ยว